ผมไม่ได้ทำคลิปนี้เพื่อให้ท่านสงสารผมหรือว่าสงสารชาวนา แต่เราจะมาร่วมกันหาทางออกและวิธีการแก้ไข การทำกิจการงานใดๆก็ตาม ถ้ามีผลกำไรก็อยากจะทำต่อ แต่ถ้าทำแล้วขาดทุนก็ไม่อยากจะทำต่อไป ก็คงต้องเลิกกิจการ ในการทำนาก็เหมือนกันต้นทุนการทำนาแต่ละรอบก็ค่อนข้างที่จะสูง นี่เป็นการทำข้าวนาปลังครั้งแรกของผม ผมพยายามที่จะลดต้นทุนลงให้ได้มากที่สุด แต่พอไปขายแล้วมันขาดทุน ผมก็รู้สึกวิววิวใจอยู่เหมือนกันนะ ถึงว่านะสิชาวนาจึงส่งลูกหลานเข้าไปเรียนแล้วก็เข้าไปทำงานในเมืองไม่ให้เป็นชาวนาเหมือนกับตัวเอง ผมลองคิดเล่นๆนะ ถ้าสมมติชาวนายุคนี้หมดไปประเทศไทยจะเป็นยังไงต่อ จากผู้ค้าข้าวอันดับหนึ่งของโลก ตอนนี้อันดับไหนแล้วก็ไม่รู้ ชาวนาขายข้าวเปลือกกิโลละหกบาท คิดดู ถามด้วยความจริงจากใจนะครับ เราพอจะมีวิธีการแก้ไขกันได้ไหม หรือฟังแล้วก็แค่เลื่อนผ่าน เพราะไม่ใช่กิจของฉัน ฉันไม่ใช่รัฐบาลต้องให้รัฐบาลแก้